มาวันนี้เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองคนนะเล่นให้ดูนะ ไปแล้วโอ้โหอย่างไว โอ้โหอย่างไวนะทุกคน โค้งมาเลยมาแล้วครับมาแล้วครับ เอ้ย ดีไซน์ไปแล้ว
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่กุ้งก็พาดีไซน์มาหาพี่เกลลี่นี่เลยวันนี้นะแม่กุ้งพาดีไซน์มาหาคุณครูสอนเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะคะทุกคนนะ ใช่ไหมก็คือจริงๆอ่ะดีไซน์เล่นพอได้แล้วแหละใช่ไหม แล้ววันนี้นะแม่กุ้งก็เลยพาดีไซน์มาหาพี่เกลลี่นะ
ที่จริงอันเนี้ย
มาให้พี่เกลลี่สอนน้องเล่น
ของดีไซน์
อ่ะขอดูหน่อยค่ะขอดูเซิร์ฟสเก็ตหน่อยค่ะ นี่อันนี้นะเป็นของดีไซน์นะคะเป็นนะขอดูลายหน่อยขอดูลายหน่อยดีไซน์ถือของพี่เกลลี่ขึ้นมาด้วยค่ะ เฮ้ยนี่น้องธันวามาแล้วนะคะทุกคนนี่เลยนะเดี๋ยวแม่กุ้งให้ดูใกล้ๆนะคะอันนี้เป็นเซิร์ฟสเก็ตของดีไซน์นะคะทุกคนนี่ลายนี้นะส่วนนี้เป็นของพี่เกลลี่นะ ก็คือเมื่อกี้เราทดลองเล่นกันแล้วนิดหน่อยเนาะ ดีไซน์บอกว่ารู้สึกว่าของพี่เกลลี่จะเล่นง่ายกว่าลื่นกว่าใช่ไหมคะมาวันนี้เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองคนนะเล่นให้ดูนะ
นี่นะคะเราจะให้น้องเนี่ยเป็นคนสอนนะคะ
นี่เลย กูรูผู้รู้ของเรา เล่นเซิร์ฟสเก็ตธันวาโชว์หน่อยครับธันวาโชว์เล่นเซิร์ฟสเก็ตโชว์หน่อย ไม่ได้นะทุกคนแม่กุ้งพูดเล่นนะคะอันตรายนะคะมา เดี๋ยวให้พี่เกลลี่ลองเล่นของดีไซน์นะแล้วเดี๋ยวให้พี่เกลลี่บอกว่าเฮ้ยมันต่างกันไหมโอเคปะพี่เกลลี่เล่น
พี่ขอลองเล่นของพี่ก่อน
โอเคให้พี่เกลลี่เล่นของตัวเองก่อนนะคะทุกคนไปแล้วโอ้โหอย่างไว โอ้โหอย่างไวนะทุกคน โค้งมาเลย มาแล้วครับมาแล้วครับ เอ้ย ดีไซน์ไปแล้ว
มันเลี้ยวง่ายแต่ว่าถ้าเราไปเร็วเกินมันก็จะเลี้ยว
เดี๋ยวอะไรนะหยุดก่อนขอสัมภาษณ์หน่อยหลังจากที่เล่นของตัวเองแล้วรู้สึกว่ายังไงเอ่ย
อันนี้มันก็ สบาย สบายมาก
มันลื่นกว่าใช่ป่ะมัน
ลื่นกว่าแล้วก็อันนี้ค่ะถ้าเราไปเร็วเกินอย่างที่เกลลี่เลี้ยวเมื่อกี้มันอาจจะตกร่องไป
อ่ะฮะ อ๋อ มันวงเลี้ยวมันแคบกว่าแต่ถ้าเราเลี้ยวเร็วมันก็แบบว่าเหมือนมันจะล้มใช่ไหมเหมือนเราจะตกใช่ไหม
ใช่
อ๋ออะ
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวสลับกันนะเดี๋ยวสลับกันลองให้พี่เกลลี่เล่นของดีไซน์แล้วก็ดีไซน์เล่นของพี่เกลลี่นะมาดีไซน์จ๋า มาลองสลับกันสิ จะรู้สึกยังไง
ดูนะถ้าดีไซน์เขาเล่นอันนี้เขามีแบบเก่งๆนิดนึงแต่ถ้าเขาเล่นอันนั้นอ่ะเขาเก่ง
ใช่ไหมใช่ไหมเพราะว่าของดีไซน์อ่ะมัน truck มันจะแข็ง truck มันจะแข็งกว่ามันจะฝืดกว่าเพราะว่ามันเป็นรุ่นสำหรับเริ่มต้นคนเริ่มต้นเล่น
แต่ข้อเสียของอันนั้นคือ มัน ไม่ทน
อ๋อนี่ไงนี่ ดีไซน์เล่นของพี่เกลลี่แล้วนะทุกคนตอนนี้ไปนู่นแล้วนะเลี้ยวกลับมาค่ะ อย่างลื่นนะอย่างไวนี่ เกลลี่เล่นของดีไซน์ไปแล้วทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โหนู่นไกลมากแล้วนะ โอ้โห พี่เกลลี่มาแล้วเป็นไงคะพี่เกลลี่เล่นของดีไซน์แล้วรู้สึกไงบ้างเอ่ย
รู้สึกว่า เดี๋ยวยาก <laughs> เดี๋ยวยากแต่ว่าถ้าไปตรงๆอ่ะมันสบายมากเลย
อะไรนะ เลี้ยวยาก อ๋อแต่ตอนเลี้ยวเลี้ยวยากแต่ว่าตอนไปตรงนี่สบายๆใช่ไหมแล้วดีไซน์ล่ะคะหลังจากที่เล่นของพี่เกลลี่แล้วเป็นไงบ้าง
หนูชอบเพราะว่ามันเร็วแล้วมันก็ไปง่ายและเวลาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูและ
เดี๋ยว
ยังไงนะ
เวลาเลี้ยวมันก็แบบเร็วด้วยแต่ว่ามันเลี้ยวปานกลาง
มันนุ่มไงของพี่อะ
ของพี่อ๋อของพี่มันลื่นกว่า truck มันแบบ truck มันลื่นกว่ามันเร็วกว่าใช่ปะ แล้วเลี้ยวก็เลี้ยวง่ายกว่าใช่ปะ
แต่จะโชว์เลย
เฮ้ยอันตรายพี่เกลลี่อันตราย <laughs> อันตรายห้ามลอกเลียนแบบนะคะทุกคน ไปต่อค่ะ ดีไซน์ติดใจพี่เกลลี่นะคะตอนนี้ <laughs>